สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็ Dragon Ball Z ตอนที่สี่นะ ลำดับและอนุกรมนะลู่เข้าหรือลู่ออก นะ การเรียนการสอนในคลิปนี้ก็นะ เรียนในกรอบเรียนนอกกรอบแตกต่างกันยังไงนะมาเปรียบเทียบกัน นะถ้าเรียนในกรอบนะหลังจากเรียนเนื้อหาลำดับอนุกรมแล้วเนี่ยนะ วิชาแคลคูลัสนะ ส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนลำดับอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกนะส่วนจะเรียนกันในแคลคูลัสหนึ่งหรือแคลคูลัสสองก็แล้วแต่สถาบัน นะ สำหรับคนที่นะไม่เคยดูการ์ตูนดราก้อนบอลเลยก็เน้นที่ตัวสีแดงนะ ค่าคงตัว นะไซน์คอสค่ามากสุดก็หนึ่งนะอาร์คไซน์อาร์คคอสนะ ค่ามากสุดก็นะ พายส่วนสองกับพาย เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยนะถือว่าเทียบเท่ากันนะ ถ้ามองในแง่ของค่าฟังก์ชันนะเมื่อ n มีค่ามากมันก็จะมีค่าน้อยกว่าค่าล็อก ล็อกฐาน e นะล็อกฐานสิบฐานต้องมากกว่าหนึ่งนะ อันนี้สำหรับคนไม่ไม่ได้ดูการ์ตูนนะคนดูการ์ตูนก็ขอเทียบแบบนี้นะ ในการ์ตูนดราก้อนบอลนั่นนะนะ มีตัวประกอบอดทนนะ พลทหารพลขับหน่วยรบกินิวนะออกมาฉากแรกหน่วยหน่วยรบกินิวนี่เก่งมากนะ ไปสักพักหนึ่งนะสู้เบจิต้าไม่ไหวนะภาคแรกๆ ล็อกฐาน e นะเมื่อ n มีค่ามากก็จะมีค่าน้อยกว่าพหุนาม x กำลังหนึ่ง x กำลังสองเนี่ยแต่ถ้าเป็นลำดับอนุกรมก็มักจะเป็น n กำลังหนึ่ง n n กำลังสองนะ ในกลุ่มพหุนามคือ n ยกกำลังเนี่ยอาจจะเป็น root n root ที่สามของ n ก็ได้ในกลุ่มนี้นะเทียบเท่ากัน เก่งกว่านะ ว่าฟรีเซอร์นะ มาแล้วนะ จะภาคหนึ่งภาคสองหรือภาคต่อเนื่องนะเบจิต้าฟรีเซอร์ คนที่ดูการ์ตูนเยอะๆจะรู้ว่าเบจิต้าสู้ฟรีเซอร์ไม่ได้ นะไปสักพักหนึ่งนะคณิตศาสตร์แคลคูลัสบอก exponential เนี่ยมันวิ่งเข้าสู่ infinite เร็วกว่า พหุนามเนี่ย n กำลังหนึ่งแพ้ e กำลัง n แน่นอนนะคำว่าแพ้นั้น ดูยังไงดูค่าลิมิตนะ ฟรีเซอร์แพ้เซลดูยังไงดูในการ์ตูนนะนะ หรือดูผ่านแว่นตาสเกาเตอร์ก็ได้นะ A กำลัง n ฐานมากกว่าหนึ่งนะเมื่อ n มีค่ามาก n factorial จะวิ่งเข้าสู่ infinite เร็วกว่า นะจอมมารบูก็เก่งกว่าเซลล์นะพละ นะพลังงานมากกว่านะ แล้วก็ สุดท้ายก็ซุปเปอร์ไซย่านะเก่งกว่าเพื่อน นะก็เทียบกับตัวนี้ก็แล้วกันนะ n กำลัง n มีค่ามากกว่า n factorial นะ เพราะฟังก์ชันในหกกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะต่างคนต่างอยู่ นะ เดี๋ยวก็อาจจะมารวมกันได้โดยการบวกเดี๋ยวก็รวมกันได้โดยการคูณเดี๋ยวเราค่อยไปจำแนกกันนะ เพราะฉะนั้นถ้านะไม่รู้จักการ์ตูนดราก้อนบอลเลยใช้บรรทัดสุดท้าย กลุ่มของค่าคงตัวมีค่าน้อยกว่า log นะกลุ่มของ log น้อยกว่าพหุนาม พหุนามน้อยกว่า exponential นะ exponential น้อยกว่า n factorial นะถ้าจำให้ละเอียดก็ต้องฐานมากกว่าหนึ่งนะ จำให้ละเอียดจำให้แม่นยำ log ฐานต้องเกินหนึ่งนะ แล้วก็ซุปเปอร์ไซย่า n กำลัง n นะ แต่ถ้าคนดูการ์ตูนดราก้อนบอลเขาจะจำได้หมดนะหน่วยรบพิเศษกินนิวนี่ตัวละครยังมาไม่ครบนะผู้เฒ่าเต่าแล้วพวกนี้เอาแค่ย่อๆนะ เบจิต้านะตอนแรกแพ้ฟรีเซอร์นะ ฟรีเซอร์เซลนะคนที่ไม่ดูต่อเนื่องไม่รู้จำไม่ได้แล้วใครเกิดก่อนเกิดหลังนะ สุดท้ายซุปเปอร์ไซย่าก็ พลังมากกว่าเพื่อนนะใครพลังมากกว่ากันใช้แว่นตาสเกาเตอร์ดู ใครมีค่ามากกว่ากันฟังก์ชันในหกกลุ่มนี้ ดูที่ค่าลิมิต นะก็เน้นอีกทีนะ เอานะตัวละครมาเทียบกับฟังก์ชันนะก็สำหรับคนที่ดูการ์ตูนดราก้อนบอลนะคนที่ไม่ได้ดูการ์ตูนก็เอาแคลคูลัสแท้ๆเลยนะ ใครมากกว่ากันวัดยังไงวัดโดยใช้ ลิมิต ค่าคงตัวหารด้วย log ลิมิตเป็นศูนย์ เมื่อ n มีค่ามากนะ log หารด้วย n กำลังหนึ่งแค่นี้พอแล้วเนี่ยลิมิตเป็นศูนย์แล้ว root n ก็ลิมิตก็เป็นศูนย์นะ แต่วิธีหาค่านะก็แล้วแต่ว่าท่องจำพิสูจน์โดยบทนิยามนะคลิปก่อนหน้านี้พิสูจน์ให้ดู ทั้งหกทั้งห้าบรรทัดนี่แหละนะพิสูจน์ให้ดูย้อนกลับไปดูได้ แต่ระดับการสอบ ท่องจำได้ก็ท่องจำไปเถอะนะ นี่สอนนอกกรอบพูดอย่างนี้เลยนะท่องจำได้ก็ท่องจำไปเถอะ สอนในกรอบทำให้ดูแล้วพิสูจน์ให้ดูแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ นะ อันนี้ก็ต่อเนื่องเป็นท่อนออกมานะ ถ้าข้ามรุ่นเมื่อไหร่นะ ค่าคงตัวข้ามรุ่นมาที่ n กำลัง n ลิมิตก็เป็นศูนย์แหละนะ ถ้าค่าคงตัวหารด้วย n กำลัง n ลิมิตก็เป็นศูนย์เนี่ยข้ามรุ่นนะ ใครใหญ่ใครอยู่นะตัดหางปล่อยวัด นะเดี๋ยวเราจะใช้แนวคิดแบบนี้นะนี่เรียงค่าฟังก์ชันให้แล้วนะ นี่เรียงพลังงานให้แล้วนะ ในการทำโจทย์เกี่ยวกับลำดับอนุกรมเนี่ยคำว่าเทียบเท่านั้นน่ะนะ มีความสำคัญใช้ในการเลือก นะตัวเปรียบเทียบตรวจสอบว่าอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออก นะมีความสำคัญในการมองโจทย์ลำดับเฉยๆนะ สาม เอ็น กำลังสองบวก สอง เอ็น บวกสี่เทียบเท่ากับตัวล่างสองลบ สาม เอ็น บวก สี่ เอ็น กำลังสอง นะ มันเทียบเท่ากันนั่นน่ะนะลิมิตก็เท่ากับสามส่วนสี่นี่พูดในแง่ของดูว่าเทียบเท่านะแต่ถ้าพูดแบบตัดหางปล่อยวัดเนี่ยนะ นี่ n กำลังสองนะ n กำลังหนึ่งค่าคงตัวทิ้งไปเลย สองลบ สาม เอ็น ทิ้งไปเลยนะ เหลือ สาม เอ็น กำลังสองกับ สี่ เอ็น กำลังสองตัดกัน นะบางคำว่าเทียบเท่านั้นก็หมายถึงว่า พหุนาม ดีกรีสอง ถือว่าเทียบเท่ากัน นะ ล็อก นะข้างในจะกำลังอะไรก็ตามนะกำลังสี่ กำลัง สองพันยี่สิบสี่นะตัวล่างนะ n กำลังสามนะล็อกของพหุนาม n กำลังสาม นะล็อกของนะ n ยกกำลัง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถือว่าเทียบเท่ากันนะ ว่าคำว่าเทียบเท่าดูโครงสร้างแบบนี้นะ จากนี่มานี่หลักคิดคือจะเรียกว่าใครใหญ่ใครอยู่หรือตัดหางปล่อยวัดก็ได้นี่ สิบสอง เอ็น บวกสี่ตัดทิ้งไปแล้วเหลือแค่เนี้ย นะ ล็อกผลคูณคือล็อกผลบวกตัดหางปล่อยวัดทิ้งไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เทียบเท่ากับล็อก n นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ลบสี่บวก สาม เอ็น ตัดทิ้งไปแล้ว ล็อกผลคูณคือล็อกผลบวก ล็อกห้าถือเป็นตัวเลขชนิดหนึ่งเทียบกับล็อก n แล้วตัดหางปล่อยวัดไปเลย นะเพราะฉะนั้นโครงสร้างนะข้างบนเนี่ยข้างบนก็เทียบเท่ากับล็อกข้างล่างก็เทียบเท่ากับล็อกเนี่ย ลิมิตมีค่าแล้วล่ะนะแต่ มีค่าเท่าไหร่นั้นเป็นเรื่องของรายละเอียดนะว่าต้องแสดงวิธีหาค่านะ จัดรูปพิชคณิตนะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะนะหน้านี้ copy มานี่พูดซ้ำแล้วนะ ลำดับสองตัวนะถ้าจับหารกันแล้วลิมิตเป็น L L มากกว่าศูนย์ลำดับของเลขบวกนะ ถือว่าลำดับสองตัวนั้นเทียบเท่ากัน ประโยชน์ใช้งานก็คือ ตรวจสอบ ลิมิตของลำดับ นะ ตรวจสอบนะอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกเดี๋ยวเราก็จะใช้กันในคลิปนี้แหละนะ มันก็มีคำว่าใครใหญ่ใครอยู่นะตัดหางปล่อยวัด นะเราเทียบเท่ากันเนี่ยพูดอย่างนี้เลย n พหุนามดีกรีสองบนล่างเนี่ยเราเทียบเท่ากัน ลิมิตต้องออกมาเป็นตัวเลข ล็อกบนก็ล็อกล่างก็ล็อกเราเทียบเท่ากันลิมิตต้องออกมาเป็นตัวเลข ในคลิปหมายเลขเนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบนะจะมีการอธิบายผังงานพร้อมตัวอย่างประกอบนะในคลิปนี้ก็ Copy มาเอาไว้อ้างอิงใช้งานนี่แหละนะว่า เดี๋ยวถ้าเราเจอโจทย์ อนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกขั้นที่หนึ่ง n term test นะดูว่าลิมิตพจน์ที่ n an เป็นศูนย์ไหม ถ้าไม่เป็นศูนย์ อนุกรมลู่ออก ถ้าเป็นศูนย์นะ เลือกวิธีให้เหมาะสมนะ root test ratio test comparison test limit comparison แล้วก็ integral test เลือกวิธีให้เหมาะสมนะไม่อ่านให้ฟังในรายละเอียดนะ ไปดูคลิปนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวกลายเป็นพูดซ้ำสองคลิปนะ พอตรวจสอบพจน์ที่ n limit ไม่เป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราเลือกวิธีให้เหมาะสมนะ แล้วก็มีตัวอย่างที่บอกว่าทำได้ทั้งห้าวิธีด้วยย้อนกลับไปดูในกลุ่มเหล่านี้เลยนะ ไปดูใน playlist เลยมีตัวอย่างที่บอกว่าอนุกรม ตรวจสอบได้ทั้งห้าวิธีก็ยังมีนะ เอาละตรงนี้ก็เน้นว่า ผ่านขั้นตอนนี้เลือกวิธีให้เหมาะสมนะ ผังงานอีกอันหนึ่งก็คืออนุกรมลู่เข้าอย่างสมบูรณ์ตรวจสอบยังไงซิกมา an นะตรวจสอบพจน์ที่ n นะลิมิตไม่เป็นศูนย์อนุกรมลู่ออกแต่ถ้าเป็นศูนย์ขึ้นมาดู root ที่ n ของ absolute an นะ ถ้า absolute ถ้าลิมิตตัวนี้เป็น L นะ L น้อยกว่าหนึ่งอนุกรมดั้งเดิมเนี่ยลู่เข้าอย่างสมบูรณ์นะถ้ามากกว่าหนึ่งก็ลู่ออก L เป็นหนึ่งสรุปไม่ได้นะ ratio test นะ ดูลิมิตอัตราส่วน an บวกหนึ่งส่วน an นะ absolute ด้วยนะ L น้อยกว่าหนึ่งอนุกรมลู่เข้าอย่างสมบูรณ์ถ้า L มากกว่าหนึ่งลู่ออก นะถ้าเป็นหนึ่งไปตรวจสอบโดยวิธีอื่น นะ เพราะในคลิปนะเจ็ดร้อยสี่สิบมีผังงานสองผังงานและมีการตรวจสอบอนุกรมสลับด้วยนะ แต่คำว่านะสอนในกรอบสอนนอกกรอบในคลิปนี้นะจะเน้นคิดในใจคิดเลขเร็วนะส่วนวิธีทำโดยละเอียดนะ ไปดูในเนื้อหาในคลิปเหล่านี้นะ ในคลิปนี้ก็มีเนื้อหาโดยวิธีทำโดยย่อเหมือนกันนะนะส่วนจะได้คะแนนเต็มไหม นะต้องเน้นว่าถามครูผู้สอนนะ อนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกนะเดี๋ยวเราจะใช้หลักเราเทียบเท่ากันนะ ก็สอนนอกกรอบก็ดูผ่านแว่นตาสเกลเตอร์ดูพลังของอนุกรมตัวนี้นะ แต่จริงๆคือใช้หลักเทียบเท่ากัน ฟังก์ชันตรีโกณนะเทียบเท่ากับหนึ่ง ก็สูงสุดมันไม่เกินหนึ่งอ่ะต่ำสุดก็ลบหนึ่งเห็นไหม n กับสามกำลัง n ใครใหญ่ใครอยู่ สามกำลัง n อยู่จะเรียกว่าตัดหางปล่อยวัดก็ได้เพราะของชิ้นนี้เทียบเท่ากับของชิ้นนี้เนี่ย แต่การทดสอบวิธีทำจริงๆเนี่ยจะใช้นะ root test ratio test comparison limit comparison นั้น อีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะทำให้ดูทั้งสี่ข้อนะแต่ในนี้เนี่ยให้เห็นแนวคิดระดับคิดในใจ นะมองผ่านแว่นตา scouter กัน ไซน์มองเป็นหนึ่งก็เลย มันกลุ่มเดียวกันเนี่ยเทียบเท่ากัน n กับสามกำลัง n ตัดหางปล่อยวัดมองแค่นี้พอนะ ตัวนี้นะลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite นะพจน์นี้ลิมิตเป็นเป็นหนึ่ง นั้นของชิ้นนี้ก็เทียบเท่ากับหนึ่ง นะ n term test ก็สรุปผลได้แหละเห็นไหม พอเรามองการเทียบเท่าปุ๊บเนี่ยนะก็สามารถสรุปผลได้เร็วขึ้น log n ส่วน n กำลังสองตัวนี้นะ นิสิตนักศึกษามักจะงงนะว่าจะตรวจสอบยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้อาจจะอธิบายให้ฟังนะวิธีเลือก นะ อยู่ดีๆโผล่ไม่ได้ยังไงนะเทียบเท่ากับตัวนี้ ในคลิปนี้จะสอนวิธีเลือกนะ หนึ่งส่วน n ยกกำลัง หนึ่งจุดหนึ่ง ได้ไหม เดี๋ยวตอบกันนะ หนึ่งส่วน n ยกกำลัง หนึ่งจุดเจ็ด ได้ไหมนะเดี๋ยวตอบกัน แต่หลักการมองคือเราจะมองของเทียบเท่านะ มองไม่ชัดแบบข้อหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะมองให้ชัดหลักการคิดนะ ข้อสี่นะข้างบนเป็นพหุนามเห็นชัดเจนนะข้างล่าง เครื่องหมายในรูทนะถ้านักเรียนมสามเนี่ยเขาคงไม่เรียกพหุนามนะ นักเรียนมหกก็ไม่เรียกพหุนามหรอกนะแต่ คำว่าเราเทียบเท่ากันนะ จะมองได้เป็นพหุนามนะ ใครใหญ่ใครอยู่นะนี่ n กำลังห้า สิบสองทิ้งไปเลย นี่ n กำลังห้า n กำลังสองทิ้งไปเลย n กำลังห้าถอดรูท เหลือห้าส่วนสอง ห้าส่วนสองลบหนึ่งหมายถึงลบตัวนี้นะนี่ n กำลังหนึ่งนะ มันก็เลยเทียบเท่ากับ นะซิกมาหนึ่งส่วน n ยกกำลัง หนึ่งจุดห้า ดังการมองเทียบเท่าก็คือกำลัง n ตัวบนกับกำลัง n ตัวล่างลบกัน นะมั่นใจได้เลยนะ อนุกรมตัวนี้เทียบเท่ากับตัวนี้เทียบเท่ากัน แต่วิธีตรวจสอบจะใช้ comparison เฉยๆ ใช้อสมการ หรือใช้ limit comparison อีกเรื่องหนึ่งนะ หรือจะไปใช้วิธีตรวจสอบอื่นๆเช่น ratio test ก็ได้ แต่ root test ไม่แนะนำนะ ในตัวอย่างสี่ข้อนี้ก็เน้นหลักการเลือกสิ่งของเทียบเท่านะ ใครใหญ่ใครอยู่นะ ลิมิตพจน์ที่ n เป็นไม่เป็นศูนย์ นะตัวนี้มองยากแต่เดี๋ยวมีหลักการคิด ใครใหญ่ใครอยู่ตัดหางทิ้งเลย n กำลังห้าถอดรู้เหลือนะห้าส่วนสอง ห้าส่วนสองลบหนึ่งเหลือสามส่วนสองเห็นไหม มองหลักการเทียบเท่านะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะใช้หลักการนะเทียบเท่านะใครใหญ่ใครอยู่นะ an นะ sin มีค่าไม่เกินหนึ่งหรอกนะเพราะฉะนั้น absolute an พจน์นี้ น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วน n บวกสามยกกำลัง n นะใครใหญ่ใครอยู่นะ n กำลังหนึ่งกับสามกำลัง n n กำลังหนึ่งสู้ไม่ไหวหรอกนะทิ้งไปเลย ก็เลือกใหม่เป็นตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นพอเข้าใจหลักคิดแล้วเลือกเร็วขึ้นก็ ข้ามตัวนี้มาที่นี่เลยเห็นไหมแต่ตอนนี้นะสอนหนังสืออยู่นะสอนนอกกรอบก็จะพูดยาวสักนิดหนึ่งนะ ซี เอ็น นะลู่เข้าแน่นอนเพราะว่าเป็นอนุกรมเลขาคณิตนะอัตราส่วนร่วมนะหนึ่งส่วนสาม ตกลงซิกมา ซี เอ็น ลู่เข้าละ บี เอ็น ส่วน ซี เอ็น นะจับหารกัน อันนี้คืออนุกรมของเลขบวกนะ เห็นไหมตรงนี้ใช้หลักคิดอีกแล้วเห็นไหมตัดหางปล่อยวัดลิมิตเป็นหนึ่งนะ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะถามครูผู้สอนว่ายอมให้คิดเลขเร็วขนาดนี้ไหมหรือต้องไปใช้ทฤษฎีบทโลปิทัลหรือต้องเอาสามกำลัง n หารบนล่างเนี่ยถามครูผู้สอนด้วย โดยนะเปรียบเทียบค่าลิมิตนะ ซี เอ็น ลู่เข้าลิมิตตัวนี้เป็นหนึ่งซิกมา บี เอ็น ก็ลู่เข้าด้วย นะ โดยการเปรียบเทียบเฉยๆนะ อนุกรม บี เอ็น ลู่เข้านะอนุกรม absolute เอ เอ็น ก็ลู่เข้าด้วย เพราะฉะนั้นอนุกรมดั้งเดิมลู่เข้าอย่างสมบูรณ์ อันนี้ถือเป็นวิธีทำแบบหนึ่งนะ มีโจทย์ปัญหาข้อหนึ่งมีวิธีทำได้หลายวิธีนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีทำที่ทำได้ให้ใช้หลักคิดนะ ใครใหญ่ใครอยู่การเลือกของมาเทียบเท่านะ นะคำว่าตัดหางปล่อยวัดก็เป็นภาษาสอนนอกกรอบนะสอนในกรอบก็เงียบๆไม่ต้องพูดอะไรนะ เอาสามกำลัง n หารบนล่างเดี๋ยวลิมิตออกมาเป็นหนึ่งเองแหละ ตัวอย่างที่สองนะ ซิกมานะ cos หนึ่งส่วน n กำลังสองลู่เข้าหรือลู่ออก ย้อนกลับไปดูผังงานนะขั้นที่หนึ่ง n term test นะตรวจสอบแล้วลิมิตของตัวนี้ออกมาเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นอนุกรม ลู่ออก มันก็ทดสอบโดยใช้ n term test นะดูเทียบกับผังงานนะ ตัวอย่างที่สาม ซิกมา n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinite log n ส่วน n กำลังสองลู่เข้าหรือลู่ออก อ่ะคลิปนี้มาดูกันช้าๆนะการเลือกอนุกรม p เขาเลือกกันยังไงนะ โจทย์ให้มา an คือ log n ส่วน n กำลังสอง นะ มันมากกว่าเท่ากับศูนย์แน่นอนนะ เลือกอะไรนะหนึ่งส่วน n กำลัง p นะก็เป็นอนุอ่าเป็นลำดับ bn สัญลักษณ์ตัวนี้ไม่ใช่เท่าแบบคณิตศาสตร์นะเท่าแบบเทียบเท่านะเราจะเอาสิ่งของอะไรมาเทียบเท่ากับตัวนี้เพื่อใช้ในการตรวจสอบมันตัวนี้นะใครมีเอกสารก็เอาปากกาวงไว้นี่คือเทียบเท่านะถ้าคลิปก่อนหน้านี้นะเน้นเอกสารก็ สามขีดสีแดงนะแต่นี้เอาเท่ากับเฉยๆแต่มาพูดในคลิปว่านี่คือเลือกของที่เทียบเท่า นะ P คืออะไรตรงนี้ยังเลือกไม่ได้ ดูถัดไปเนี่ย an ส่วน bn นะ an bn จัดรูปแล้วข้างล่างก็กลายเป็น n กำลังสองลบ p นะ ขั้นตอนนี้ต้องเปลี่ยนจากลำดับนะฟังก์ชันโดเมนเป็น n หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นฟังก์ชันค่าจริง x นะ เพื่อจะอ้างใช้ทฤษฎีบทโลปิทัลนะอนุพันธ์ตัวบนหนึ่งส่วน x อนุพันธ์ตัวล่างสองลบ p อยู่ข้างหน้า x กำลังสองลบ p ลบทิ้งด้วยหนึ่ง นะตัวนี้มี x กำลังหนึ่งนี่ลบหนึ่งหายไปแล้วเหลือเท่านี้นะ p ควรจะเป็นเท่าไหร่ดีนะ เราก็มานึกถึงนะลิมิตนะเปรียบเทียบโดยค่าลิมิตนะ ถ้าลิมิตตัวนี้ออกมาเป็นศูนย์ แฝงความหมายว่านะถ้าลิมิตตัวนี้ออกมาเป็นศูนย์จะแฝงความหมายว่าตัวบนน้อยตัวล่างมาก ตัวมากลู่เข้าตัวน้อยก็ลู่เข้าด้วยนั่นคือหลักคิดของลิมิตเปรียบเทียบ เดี๋ยวเราก็จะเลือก p ให้เหมาะสมนะ สอดคล้องกับเนื้อหาทางทฤษฎีเห็นไหมจากเดิมไม่รู้ว่า p เป็นอะไรตอนนี้รู้แล้วนะเดี๋ยวเราจะเลือก p ที่ทำให้ ลิมิตตัวนี้เป็นศูนย์และ bn ลู่เข้าด้วยเพื่อจะอ้างเหตุผลว่านะ ตัวใหญ่ลู่เข้าตัวเล็กก็ลู่เข้านะ อันนี้ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะ p ที่ทำให้นะ bn ลู่เข้านะเราก็เลือกได้เลยนะอย่าเป็นสองก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะ เป็นเลขศูนย์นะนะให้อยู่ระหว่างหนึ่งกับสองนะ ให้มากกว่าหนึ่งด้วยเหตุผลว่าเราจะอ้างว่า นะซิกมา bn ลู่เข้านะ นั้น p ควรจะมากกว่าหนึ่ง p ควรจะน้อยกว่าสองนะเป็นสามเป็นสิบไม่ได้เดี๋ยวนะ อนุกรมมันจะกลายเป็น infinite อ่าขอโทษลิมิตตัวนี้จะกลายเป็น infinite สรุปไม่ได้นะ โดยการเปรียบเทียบค่าลิมิตเราอยากได้ว่าลิมิตตัวนี้เป็นศูนย์ ซิกมา bn ลู่เข้านะก็เลยให้ p มีค่าระหว่างหนึ่งกับสอง ก็มีได้เยอะเลยนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้ หนึ่งจุดสอง ก็ได้ หนึ่งจุดสาม ก็ได้ ในคลิปนี้จึงเลือกเป็น หนึ่งจุด ห้า นะ นี่คือที่มาของตัวนี้นะว่าเราทดเลขแล้ว p ต้องอยู่ในช่วงนี้แล้วเลยเลือก p เป็น หนึ่งจุดห้า ซิกมา bn ลู่เข้านะ an น้อยกว่า bn เพราะว่าลิมิตเป็นศูนย์ ตัวใหญ่ลู่เข้าตัวเล็กก็ลู่เข้าด้วยเพราะฉะนั้นซิกมา an ก็ลู่เข้านะ เปรียบเทียบโดยใช้ค่าลิมิตนะเห็นไหมในผังงานนั้นมีห้าวิธี นะ ในที่นี้เลือกใช้เปรียบเทียบ ค่าลิมิตนะแล้วก็สรุปได้ว่าอนุกรมตัวนี้ลู่เข้า ตัวอย่างที่สี่นะ an นะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะ อ่ะมาดูนะ สัญลักษณ์เท่ากับเท่ากับเท่ากับพวกนี้นะ คือสามขีดสีแดงแบบคลิปที่แล้วนะ คำว่านี่คือเทียบเท่าถ้ามองเท่ากับแบบนักเรียนมสามเนี่ยมันคงไม่เท่านะ เขียนเท่ากับแบบนักเรียนมหกมันก็ไม่เท่านะ จากนี่มานี่หลักคิดคือตัดหางปล่อยวัด สิบสอง n กำลังสองทิ้งไปเมื่อเทียบกับ n กำลังห้า ถอดรูทก็ห้าส่วนสอง ลบทิ้งด้วยหนึ่งเหลือสามส่วนสอง นะ เลือกเป็นตัวนี้เลยนะ พอเลือกเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะ an กับ bn เทียบเท่าแล้วเราตั้งใจเลือกให้มันเทียบเท่าเลยนะ เพราะฉะนั้น an ส่วน bn พอหาค่าลิมิตนะ หลักคิดเหมือนเดิมนะตัดหางปล่อยวัดเหลือเท่านี้ จัดรูปแล้วนะเหลือสาม นะลิมิตออกมาเป็น สามนะ an กับ bn นะลู่เข้าด้วยกันหรือไม่ก็ลู่ออกด้วยกันนั่นคือ การสรุปโดยใช้แต่เปรียบเทียบค่าลิมิต ลิมิต an ส่วน bn เป็นสามนะซิกมา bn เป็นอนุกรม p ลู่เข้าเพราะฉะนั้น นะโดยเปรียบเทียบค่าลิมิต ซิกมา an ก็ลู่เข้าด้วยนะเพราะฉะนั้นอนุกรมตัวนี้ก็เลยลู่เข้านะ ก็ยังมีอีกสี่ข้อนะที่ นะพูดไว้ในคลิป ก่อนหน้านี้นะก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ